สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่ะมาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางอ่ะหวยลาวพัฒนาเนาะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะชุดนี้ก็จะให้ช้าหน่อยเนาะกว่าแอดจะเลิกงานนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลของวันที่เก้ากันก่อนนะคะ วันที่เก้าเนาะผลที่ออกหกตัวก็คือ เก้าสี่ สองหก สองสอง เนาะ อ่า เก้าสี่ แอดก็ไม่มีเนาะพี่น้องจ๋าอันนี้ถ้าใครอ่ากลับหัวก็คงได้ตัวกลับเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ รอบนี้แอดไม่ได้เขียนให้นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ อ่าถ้ารูดที่สี่ก็ได้สี่ เก้าล่างของหกตัวนะคะแอดสรุปทั้ง หกตัว ห้าตัว สี่ตัวนะคะ ส่วนสามตัวบนเหมือนกันเนาะอ่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะแอดก็ต้องสรุปหมดนะคะ อ่าส่วนล่างของล่างของห้าตัวก็คือสี่สองแอดก็หลุดไปเนาะล่างของสี่ตัวก็คือสองหกเนาะ ดูสองให้สองห้า เจ็ดสองมาสองหก อันนี้คือเลขทูบน้องแมวมีใครได้ตัดเล่นไหมเนาะหกสองสองหก เจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ อันนี้เนาะเป็นเลขทูบน้องแมวที่แอดแจ้งไว้เนาะ อ่าถ้าใครนำไปตัดก็คงได้เนาะพี่น้องจ๋าในกลุ่มก็ตัด หกสองสองหกเนาะ อ่าสำหรับของวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปอ่าเลขทูบน้องแมวเนาะเดี๋ยวแอดจะเขียนให้อีกรอบนึงนะคะ อ่าของวันนี้ตัวเจาะแอดก็หลุดไปเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ สองวันที่เอาไม่มาเนาะมาวันนี้มาเยอะเลยนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนเนาะ มาตามต่อนะคะก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะอ่าเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ ทำไปตามสูตรอ่าได้แบบไหนก็นำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านแบบนั้นเด้อพี่น้องจ๋า อ่าพิจารณาดูก่อนนะคะ อ่าเรามาดู ตารางกันนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวเน้นเนาะ หรือใครชอบชุดกันก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือแอดชอบส่วนตัวนะคะสำหรับตัวเน้นนะคะ เก้าสาม สี่สาม เก้าแปดนะคะ อ่ะ เน้นสามคู่ก็พอเนาะ ชุดกันนะคะ แปดสอง เก้าศูนย์ สองศูนย์นะคะ หกแปด อ่ะ แอดเขียนกลับหัวให้แล้วเนาะ หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะคะ แอดเขียนให้แล้ว อันนี้คือห้าหกเนาะ อ่า สามตัวนะคะ สามตัวก็คือ เจ็ดเก้าสามนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมตัดข้างหน้าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะคะ ตาม อ่า เลือกตัวที่ชอบเนาะ หรือว่านำจะ จะนำไปเปรียบเทียบ นำไปพิจารณาดูก่อนก็ได้นะคะ สองเก้าแปดนะคะ หกสี่สามนะคะ พี่น้องจ๋า แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวจะหลายตัวเกินไปนะคะ แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปเนาะ อ่า แอดเองก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะมา สามตัวตรงๆ สี่ตัวตรงๆ ห้าตัวตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า แนวทาง อ่า เลขธูปน้องแมวคือตัวนี้นะคะ พี่น้องจ๋า เผื่อใครชื่นชอบก็สามารถตัดได้นะคะ อ่า สองเก้าเก้าสอง แอดก็ไม่ได้ตัดให้เนาะ ตัดเอาเด้อพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ แต่ว่าไปแตกลาวสตาร์แล้วนะคะ ไปออกลาวสตาร์สามตัวเลยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางตัวนี้นะคะ อ่า วันนี้แอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ